ทำไมพวกเองไม่เห็นตอนเดินไปดูมันน่ะ นั่นไงโง่จริงๆน้องสามหน้าจอขนาดนั้นไม่เห็นเหรอ เฮ้ยอย่าหยิบนะไม่ทันและขนไปเต็มเลย นี่พร้อมกินนางเป็ดเห็นไหม
วนโว้ยมีข่าวด่วนอีกแล้ว
มีอะไรอีก
เออเข้าไปคุยข้างในก่อนด่วนจริง
เออเข้ามาเข้ามา ตื่นตูมทำไมกะ
ไม่ได้ตื่นตูม
แล้วไหนบอกมีข่าวด่วน
นี่ดูนี่เห็นยังเนี่ยด่วนสุดๆเลย
อ๋อ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ตื่นเต้นไว้ก่อน
เยลลี่ลูกตากินได้นะมันมีของแท้
ฮะแล้วสังเกตยังไงอะ
มีฉลากภาษาไทยมีออยติดเต้าอย่างโง่
ฉลาดเลือ แล้วของแท้แพงเปล่าอ่ะ
อืมก็แพงอยู่นะ
มีตังเปล่าอ่ะ
ไม่มี
โอ้ย มามาทำไมวันเนี้ย
จะมาบอกว่ามีของแท้
แค่นี้เหรอข่าวที่น่าตื่นเต้น
ใช่ไง
เฮ้ยไก่สวัสดีสบายดีเปล่า
นางเป็ดไม่ตีแบดเหรอ
เออตีไปก่อนข้าเพิ่งสั่งของมาจะแกะดู รับนะเพื่อน
<laughs> ยายปุกกี้ทำเป็นแอคเจเอลนิดก็มีตังเว้ยสั่งมาเต็มๆมังกรหมีแพนด้านกฮูกมีให้ลืมมีให้ลืมยังไม่หมดแค่นั้นนะ เดี๋ยวลูกน้องจะไม่อิ่มจัดมาเลยอย่างละสองชุด นี่ยังมีอีกให้สมศักดิ์ศรีการเป็นหัวหน้าสักหน่อย
เออแบบนี้ค่อยอุ่นหน่อย
มาบ้านคนอื่นแต่เช้ามีธุระอะไร
ดูตูนไง
เออยำโลวันนั้นอ่ะเยลลี่ลูกตายังกินไม่สะใจเลยอ่ะอยากกินอีกแต่ไม่มีตังค์แล้ว
ทำไมไม่บอกเจเอลโรเล่ามีตังเต็มเป๋า
แม่บอกว่าหักค่าขนมไม่ใช่เหรอ
เออลืมไปว่ะ <laughs> คุณแม่แค่ผลการเรียนไม่ดีหักค่าขนมเลย
เวลาเรียนไม่ตั้งใจไงห่วงแต่เล่นอยากกินโว้ยอร่อยมากเลยอ่ะเยลลี่ของแท้ยำโลทำไงดีอ่ะ ไม่เล่นเหรอนางเป็ด
โอ้ยยุ่งอะไรเนี่ยถ่ายอวดยายปุกกี้ก่อนต้องมีอิจฉากันบ้างละเว้ย เสร็จแล้วก็ส่ง
ใครไลน์มาเฮ้ยนี่มันเยลลี่ลูกตานี่นะนางเป็ดส่งมายั่วหูยน่ากินน่ะ
ยายปุกกี้เป็นยังไงแหม อิจฉาดิ
เยาะเย้ยซะด้วยเป็นไงยายปุกกี้ข้าซื้อมาใหม่จัดหนักจ้า จ้าหืยหมันไส้
อย่างนี้ต้องวิดีโอคอลไปเยาะเย้ย แหม รับช้าจริงๆที่อย่างเงี้ย ไม่กล้ารับอะดิ
ยิ้มไหม จะอวดว่ามีเยลลี่ลูกตาเหรอ
ก็ใช่อ่ะสิ อิดเปล่าเอ้ยอิดเปล่า
แบ่งหน่อยดิ
ไม่ให้เว้ย ของแกงสไปซี่ มีเยอะเว้ย แต่ไม่แบ่งมีอะไรนะ จบปั๊บเพื่อนตามนี้นะ ไม่แบ่งก็คือไม่แบ่ง วางสายแล้ว
เฮ้ย หน่อยแน่ คนอย่างปุกกี้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ใช่ไหมเยลลี่
กรรมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ต้อง
ต้องใช่ไหม
อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน
น้องหมีโทษทีนะ หลักการเยอะ
เราต้องมีขันตินะน้องหมี อย่าไปโกรธ
แล้วถ้าขันแตกอ่ะ
ก็ต้องซื้อใหม่ ปุง นี่เอ็งพาข้ามาที่ต้นกล้วยทำไม ไม่เอานะ ไม่ขโมยกล้วยคนอื่น
จะขโมยทำแมวอะไรอ่ะ ข้าจะมาขอใบกล้วยป้าข้างบ้าน
แผนชั่วเปล่า แผนชั่วไม่ทำนะ
แหมเยลลี่ ตัวดีเลยนะ ไปเร็ว ไม่อยากกินเหรอเยลลี่ลูกตา
เอ็งมัวรออะไรไปขอยืมป้าเขาสิ
พร้อมไหมต้นกล้วยเอ
พร้อมดิ ต้นกล้วยบี
ปฏิบัติการตามแผน
สะใจเว้ย อิดใหญ่เลยนะเยปุกกี้
มัวแต่ภูมิใจกับเยลลี่ลูกตาตัวเอง หายไปนะจะขำให้
จะหายได้ยังไงเว้ย นั่งเฝ้าอยู่
ปล่อยมันเถอะอย่าไปสนใจ เฮ้ยเอทำดีๆนะ
เออรู้แล้วเอ็งจะเสียงดังทำไมเดี๋ยวพวกมันก็ได้ยินหรอก
นางเป็ดมาเป็นกรรมการทีดิ
โอ้ยวุ่นวายจริงๆเลยพวกเองอะ
เฮ้ยแถวนี้มีต้นกล้วยขึ้นด้วยเหรอ
ปกติมันไม่ได้ขึ้นตรงนี้นี่
สวยแล้วกล้วยบีพวกมันเห็นแล้วถอยหลังก่อน แอบมิดๆเลยก้มหัวหน่อย อย่ามีพิรุธดิ
เอ็งอะตัวดีเลยจะสั่นทำไม อย่าสั่น
อารมณ์เหมือนต้นกะเพราหลังโรงเรียนเลย แต่วันนี้เป็นต้นกล้วย เดินไปดูหน่อยดิ
อ้าวริ้วล้อตามไปดิ
ตามไป
เออ ก็ได้ ต้นกล้วยจะเป็นอันตราย
มีอะไรผิดปกติไหม
ไม่มีค่ะริ้วล้อ
เองลองถามมันดิ มาขึ้นที่นี่ได้ไง รู้จักสามสาวสไปซี่ปะ
เฮ้ย ต้นกล้วยสองต้น เอ็งมาขึ้นที่นี่กันได้ยังไงฮะ
ต้องตอบว่าไงอะว่าไงปุกกี้
เอ็งจะตอบมันทำแมวอะไรอะ
ข้าไม่ใช่แมว ข้าคือต้นกล้วย
เฮ้ย ว่าไง ถามไม่ตอบอะ
ถ้าตอบก็คือคนสิแต่นี่มันต้นไม้
แล้วใครให้ข้าถามล่ะ
ข้าเอง
โอ้ยแค่ให้ไปดูต้นกล้วยนานจัง ไม่มีอะไรแล้วน้องเป็ด มาเป็นกรรมการเลย
เออ ก็แค่นั้นอ่ะ ไม่มีก็ไม่มี ตีกันไวๆเลยค่ะจะเล่นมั่ง
อ่อนด้อยอย่างเองอะแป๊บเดียวก็ออก
อ่อนดอยมากนางเป็ด
หนึ่งศูนย์ มาดิ หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย ดูไงอ่ะ มันตีขี้โกงอ่ะ มันตีใส่หน้า
เฮ้ยข้าเป็นกรรมการอย่าเถียงเข้าใจปะ
เข้าใจดิ หลงกลต้นกล้วยเอบีแล้ว
หนึ่งหนึ่งต่อดิ
ปุกกี้เหลือให้มันกี่อันอ่ะ
สามอันให้พวกมันเจ็บใจเล่น
แล้วไม่ยังไม่ไปอ่ะ
ดูพวกมันตีแบต
โอ้ยแล้วจะนั่งทำไมไปเด้ สลายโต
ห้าหนึ่งแล้วเว้ย
ไปนั่งพักก็ได้
ฮ่าเจอลูกตบพายุหมุนถึงกลับไปนั่งเลยเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวเจอลูกเสิร์ฟของข้าลูกเสิร์ฟเป็ดเทศ อ้าวแล้วทำไมไม่ตีอ่ะ
เอ็งบอกเป็ดเทศ
โอ้ยพาเทศเองอ่ะต้องพนมมือเป็ดเทศเองจะพนมหาเป็ดอะไรล่ะ
อ้าวล่ะ
โง่ไม่มีที่สิ้นสุด
ทำเป็นอวดเก่งริ้วล้อโอ้กินขนมดีกว่า เฮ้ยเต็มกล่องทำไมเหลือแค่นี้นางเป็ด
อย่ามายุ่งเป็ดข้าอยู่
หนมให้
เอ็งจะพูดอะไร
ให้หนมให้
เอ็งจะให้อะไรไม่ต้องให้แล้วความสวยอะเอา
ไม่ต้องเล่นกันแล้วกินขนมดีกว่า
โอ้โหที่ตั้งร้อยเอเคอร์เอ็งตีเป็ดทำไมเนี่ย
นางเป็ดหนมให้หนมให้
เอ็งบ่นอะไรเนี่ย
ริ้วล้อหนมเหลือแค่สามอัน
อ้าวกล่องหายไปไหนอะ
ก็เนี่ยแหละที่จะบอก
น้องสามเอ็งกินเหรอ
เหลือแค่นี้
ต้องเป็นมันแน่ๆนั่งพักคนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้
ข้าไม่ได้กิน
คือเองอะเลิกก่อนใครเลยก็มานั่งพักแล้วใครจะกินฮะไม่คิดเลยนะว่าเองอาจจะนิสัยแบบเนี้ยก็บอกแล้วไงว่าจะซื้อมาเลี้ยงให้อิ่มกันทุกคน
ทำไมต้องขโมยด้วยอ่ะขอกินดีๆก็ได้พวกกันทั้งนั้นน่ะ
เองอยู่ตัวคนเดียวไปเลยไปริ้วล้อกลับอยากกินก็กินไปเลยนะสามอันที่เหลือ
นางเป็ดเรียวเหรอข้าไม่ได้ทำจริงๆนะ ไม่ได้ทำจริงนะ ไม่เชื่อเว้ย
แล้วเราขึ้นมายืนข้างบนทำไม พูดให้มันได้ยินไง
โถไม่มีหลักฐานแล้วใครมันมาขโมยเนี่ย เฮ้ยเอ็งมีขาเดินเหรอฮะ
มันเถียงกันใหญ่เลยกล้วยเอ
เออข้ารู้สึกผิดอะ
แล้วที่มันทำกับเราอะลองดัดนิสัยมันบ้าง
แต่รู้สึกผิดอะ สลายโตดิ เฮ้ยปุกกี้ปุกกี้ลืมขนม
หงุดหงิดจริงเลยชอบขโมยอ่ะ
ใครขโมยอะไร
อย่ายุ่งดิอ้วนผอม ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบนั้นอ่ะ อือฮึไล่ออกจากแก๊งเลยดีไหมแล้วแต่หัวหน้าจ้ะ
อ้าวลิซ่าไม่ตามพวกมึงเป็ดไปอ่ะ
โดนเข้าใจผิดเลยดิหาว่าเป็นหัวขโมยขโมยกินขนมเพื่อนข้าไม่ได้ทำนะตินมีเต็มกล่องเหลือแค่สามอันมันเดินไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ตลกขนมที่ไหนจะเดินไปได้ใช่ไหมผอม
เออตินช่วยหน่อยดิ
นายมีกระจกส่องกรรมไม่ใช่หรอไปช่วยเพื่อนหน่อย
เออตามมาตามมาเดี๋ยวความจริงจะถูกเปิดเผยเพราะเรามีกระจกส่องกรรม
สะใจโว้ยได้เอาคืนนางเป็ด เอ็งถือมาทำไม
ก็มันกันฝนได้ไง
เออใช่แล้วในบ้านฝนมันตกลงมาหรือไง
เอ้าหวังดีผิดอีกแล้ว
ยิ้มอะไร
เปล่าดีใจกับผลงานที่เองทำมากก่อนกินขนมต้องล้างมือนะคะเมื่อกี้ไปล้างมาแล้ว
กินแบบไหนดีอะ
งั้นของข้าหมีแพนด้าก็แล้วกัน
งั้นของข้าเป็นมังกร
นางเป็ดมันไม่รู้หรอก <laughs> มีแพนด้ามีแพนด้า
แกล้งคนอื่นดีนักเจอมั่งเป็นไง
กินดิรออะไรกินได้เพราะมีออย
ของปุกกี้ก็มีแกะดีกว่า แกะของมัน นี่พร้อมกินนางเป็ดเห็นไหม
นางเป็ดเห็นเปล่าแกะแล้วนะเว้ยอ้าวดูให้เต็มตาว่าข้ากินอยู่โว้ยเดี๋ยวมันก็ไปบอกอ้วนขอดูกระจกส่องกรรม
เฮ้ยโทรบอกตินก่อนดิ
ไม่ต้องโทร
ทำไมอ่ะ
อ้วนไม่มีโทรศัพท์
อ๋อ ไส้อะไรเนาะ อืมสตรอเบอรี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
ปุกกี้ตาเขียวของยำโลตาเหลืองของเราไส้อะไรดูก่อนกิน สงสัยจะเป็นสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยอะปุกกี้
เหรอ นุ่มนิ่ม ชุ่มลิ้น อร่อย อร่อย
ยิ่งเป็นของเป็ดยิ่งอร่อย
กินอะไรต่อดีนะ นกฮูก
กับไอ้เค
ฮ่านกฮูกข้าขอหม่ำเจ้าหน่อยแล้วนะ
ฮูกฮูกฮูกร้องงั้นเหรอปุกกี้
เออ
ฮูกฮูกงั้นของข้าก็ต้องเป็นอ่าเคเค
เคร้องงั้นเหรอเยมโล
เออ
เปิดตา เต็มเต็มคำไปเลย
อืมยอมไม่ได้ดิเคขอกินเต็มๆนะ แค่นี้พอก่อนไหมเดี๋ยวไปกินข้าวอีก
อืมเก็บก่อนเก็บก่อน แอบไว้ก่อนเดี๋ยวกินใหม่เผื่อแบ่งอ้วนผอมด้วยเพราะเรามีน้ำใจ
แบ่งจริงเหรอ
โอ้ยเยลลี่จะกินอะไรเยอะแยะน่ะติดปากอยู่น่ะ กินแค่พออิ่ม
ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปขอนางเป็ดใหม่
ขอหรือขโมย
เขาเรียกเอาคืนโว้ย
เออใช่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  เรียกพวกข้ามาทำไมหัวขโมย
เฮ้ยอย่าไปว่าเพื่อนดูก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปว่ามันรอฟังความจริงจากกระจกดีกว่า
เออว่าซ้ำ
กระจกของเพื่อนเราดีที่สุดใช่ไหมอ้วน
เอ้ยแน่นอนกระจกไม่เคยโกหก
หัวขโมยหัวขโมย
โอ้ยสักทีสิข้าถูกใส่ร้ายอยู่เนี่ย
หัวคะแม่หัวคะแม่
พูดอะไร
หัวคะมัม
กระจกส่องกรรมช่วยบอกทีใครขโมยอะไรนะ
เยลลี่ลูกตา
เออเยลลี่ลูกตา พี่ก็ส่องสวยอยู่ได้ อ้าวมีเสงแล้ว
นี่เองพาข้ามาที่ต้นกล้วยทำไม
เฮ้ยยำโลกับปุกกี้มันเดินไปหน้าต้นกล้วยทำไมอ่ะ
เออนั่นดิสงสัยมันหิว
มันหิวที่ไหนมันปลอมตัวเอ็งดูสินะ
แหมเนียนจริงๆเพื่อนเรา
อ้วนพูดแหละ
โอเค
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าให้มันเห็น
กาย
เออเออ
ทำไมพวกเอ็งไม่เห็นตอนเดินไปดูมันน่ะ
เดินตอนไหน
ที่ข้าใช้ไปอ่ะ นั่นไงโง่จริงๆน้องสามหน้าจอขนาดนั้นไม่เห็นเหรอ
เองลองถามมันดิมาขึ้นที่นี่ได้ไงรู้จักสามสาวสไปซี่ปะ
โง่คนเดียวที่ไหนริ้วล้อก็ไป ยังให้ข้าถามอีกว่าต้นไม้อะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แล้วทำไมไม่เช็คให้ดีๆรีบเดินกลับมาทำไม
เอออย่าเพิ่งเถียงกันดิดูก่อนว่าโดนขโมยได้ไง
เป็นเพราะความโง่ของสามสาวสไปซี่
เฮ้ย
หนึ่ง
ศูนย์
นั่นไงนั่นไงตอนที่เราเถียงกันอ่ะมันเดินอ้อมมาข้างหลัง
อืมพอรู้แล้วพวกเองสองตัวเรียกข้าไปเป็นกรรมการเลยเปิดช่องทางให้พวกมันนั่งดีๆก็ดีอยู่แล้วขนมจะได้ไม่หาย
ก็มันชอบว่าข้าว่าโกงอ่ะ
โอ้ยก็ขี้โกงจริงอะตบแรงขนาดนั้นอะ
เฮ้ยอย่าหยิบนะไม่ทันและขนไปเต็มเลย
เธอห้ามพวกมันไม่ได้หรอกมันคืออดีตแล้วอีกอย่างคือเวรกรรมที่แกล้งคนอื่นไว้
เฮ้ย
เจ้าของกระจกนะเฮ้ย
แล้วยังไง
มีอะไรว่าเพื่อนเราเหรอ
แล้วไงสามคนนะเฮ้ย
น่ะเห็นไหมข้าไม่ได้ขโมยมันหยิบเสร็จแล้วก็รีบถอยตัวออก
หืยยายปุกกี้
นางเป็ดกับริ้วล้อตีแบดกันอยู่แล้วปล่อยให้ข้านั่งอยู่คนเดียวเห็นไหมความบริสุทธิ์ของข้าไม่ได้ขโมยเว้ย
ยังยังไม่จบจ้ะ
มันเถียงกันใหญ่เลยกล้วยเอ
มีเยาะเย้ยแล้วพวกมันจะไปไหนกันต่ออ่ะ
สะใจโว้ยได้เอาคืนนางเป็ด
อืมเข้าห้องกลับมานั่งกิน
แกะของมัน
อย่าแกะนะเฮ้ยอย่าแกะเรียบร้อย ขำอะไรอ้วน
เปล่า
นางเป็ดโดนบ้าง
ใส่อะไรเนาะ อืม ของเราไส้อะไรดูก่อนกิน
กินกันฟินเลยนะ
ปล่อยให้ข้าโดนใส่ร้ายอยู่ตั้งนาน
เปิดตา
อันเดียวก็พอละมั้งอย่าแกะอันที่สองเรียบร้อย
มันคืออดีตแก้ไขอะไรไม่ได้
นี่พร้อมกินนางเป็ดเห็นไหม
แหมยายปุกกี้ปากดีซะด้วยคิดว่าข้าไม่เห็นเนาะมีกระจกส่องกันนะเฮ้ย
อ้าวดูให้เต็มตาว่าข้ากินอยู่โว้ยเดี๋ยวมันก็ไปบอกอ้วนขอดูกระจกส่องกรรม
เฮ้ยยำโลมันรู้อะว่าเราจะมาใช้กระจกส่องกรรม
เฮ้ยโทรบอกตินก่อนดิ
ไม่ต้องโทร
ทำไมอ่ะ
อ้วนไม่มีโทรศัพท์
แหมมีการจะมาโทรบอกอ้วนล่วงหน้าด้วยว่าพวกเราจะมาดูดีนะที่อ้วนมันจน
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรนะกระจกไม่ต้องดูละ
เออเออใจเย็นค่ะพี่อ้วน
พูดให้มันดีๆนะเจ้าของนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคน
แค่นี้พอก่อนไหมเดี๋ยวไปกินข้าวอีก
อืมเก็บก่อนเก็บก่อน
พอได้แล้วมั้งกินแค่นั้นอ่ะ เออมันไม่กินต่อแล้วมันเก็บ
แอบไปก่อนเดี๋ยวกินใหม่เพื่อแบ่งอ้วนผอมด้วย
แหมทำเป็นรักเพื่อนจะมาแบ่งอ้วนผอมด้วย
คนดีใครๆก็อยากแบ่งเรา
ใช่
อ้าว จบแล้วเหรอ
มีภาพไหมล่ะ
ไม่มี
โอ้ นั่นแหละมันจบแล้ว กลับไปได้แล้วค่าดูเยลลี่สองอัน อย่าว่างั้นงี้นะ ทุกอย่างต้องมีค่าใช้จ่าย ไป กลับไป คนชั่วต้องโดนแบบนี้แหละ
ขอบใจนะอ้วน
โดนด่ายังไปขอบใจมันอีก
ว่าแล้วเชียว
น้องสามต้องเป็นคนดี
แล้วแมวตัวไหนมันว่าข้าล่ะ
มันวิ่งไปนู่นแล้ว
สามสาวสไปซี่อ่ะไม่มีวันทิ้งกันหรอก
เพราะเราคือสามสาวสไปซี่
ในที่สุดก็ได้กินของแท้ๆ
ตาหลุด เป็นไงบ้างอ้วน
เปรี้ยวๆ เป็นไงบ้างของ
สัมผัสถึงของฟรี
ขอบใจนะอ้วนเรื่องกระจกอ่ะ
เออไม่เป็นไร สนุกไหมครับเพื่อนๆ หนังสั้นภาษาตอน
กระจกส่องกรรม อี พี หก โอ้ยบังอะไร
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ปลอมตัวเป็นอะไรมาขโมยขนม
ต้นตะขบ
เอามาอีกอันหนึ่งดิ
ไม่มี มีแค่นั้นแหละ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ